สวัสดีครับ ผมบัณฑิตชาวนาครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมกสิพาทุกคนมาเลาะเบิง โคกหนองนาเนาะพอดีได้ไปเข้าร่วมโครงการน้ำเพิ่นแล้วก็เพิ่นมาขุดให้แล้วนะครับผม สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่เนาะก็อย่าลืมกดติดตามเนาะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อที่จะเป็นกำลังใจ ในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับผมเนาะ ก็ต้องท้าวความก่อนเนาะว่าเป็นหยังคือได้ มาขุดโคกหนองนาเนาะครับผม แต่ก่อนนี้นะครับผมพื้นที่หม้องนี้มันเป็นไร่นาเนาะมันเป็นไร่นา เป็นไร่นาไปเบิดเลยเนาะครับ แล้วก็มันเป็นพื้นที่ละแวกนี้มันเป็นนาน้ำฝนเนาะก็คืออันเฮ็ดนาได้ปีละเทื่อก็คืออันเฮ็ดได้แต่นาปีสิเฮ็ดอิหยังสิก็ท่าแต่ฝนเนาะ ท่าแต่ฝน ก็เลยคุยกันกับไทเฮือนว่าเฮาขุดสระบ่หั้นดอก แต่ว่าอันไทเฮือนน่ะเพิ่นอยากเจาะบาดาลบัดทีนี้ผมก็เลยว่า ถ้าเจาะบาดาล มันบ่เสียพื้นที่ก็จริง แต่ว่าถ้าเฮาสิใช้น้ำหลายๆนี่สูบคักๆกันเทื่อน้ำมันออกมาบ่ทันบัดนี้เฮาก็สิบ่มีน้ำใช้หั้นดอก ก็เลยว่าขุดสระน้อหั้นดอกเพิ่นก็เลยว่าเออขุดก็ขุดนะ บัดทีนี้หั้นแม่นเฮาสิขุดเอง มันก็สิเบิดเงินหลายบัดนี้ พอดีช่วงกลางปีที่แล้วเนาะกลางปี64เนาะครับผม มันมีโครงการโคกหนองนามาเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณเพิ่นเนาะครับผมโครงการนี้มันเป็นของ พัฒนาชุมชนเนาะครับผมพัฒนาชุมชน ก็เลยนี่ให้แม่ไปสมัครเจ้าของนี่แหละพาเราไปเพราะว่าเจ้าของอยากได้เนาะแต่ว่าชื่อน่ะมันเป็นชื่อแม่อยู่ที่หน้านี่ <laughs> ก็เลยพาเราไปสมัคร ช่วงกลางปีนี่แหละถ้าผมจำบ่ผิด ก็เลยสมัครแล้วก็ถ้าเพิ่นอนุมัติเนาะถ้าอนุมัติบัดนี้เพิ่นก็ อนุมัติผ่านแล้วบ่แม่นว่าสิขุดได้เลย พอผ่านแล้วนะครับผมเพิ่นก็เอิ้นไปอบรมอยู่5มื้อเนาะครับผม5มื้อเลยแหละ แต่ว่าเราก็บ่ได้ไปนอนคืนเนาะอบรมอยู่อำเภอเนาะครับผม อยู่พัฒนาชุมชนของอำเภอ ก็ไปอบรมอยู่5มื้อ อบรมถ้าจำบ่ผิดก็ช่วงกันยานี่แหละไปอบรมแล้ว เราก็ท่าเพิ่นมาขุดให้ก็ท่าอยู่โดนเติบเนาะครับผม <laughs> ท่าโดนเติบ ช่วงธันวานี่แหละช่วงธันวาเพิ่นก็เลยมาขุดให้ ว่าตอนไปสมัครเนาะตอนไปสมัครนี่ โครงการมันมามันมีแบบเป็นไร่หนึ่งกับ3ไร่เนาะที่จริงผมอยากได้3ไร่พุ่นน่ะแต่ว่าตอนนั้นมันเบิดบัดทีนี้มันเหลือไร่หนึ่งเนาะก็เลยได้โครงการมาไร่หนึ่งเนาะเดี๋ยวผมก็สิพาย่างเบิ่งเลยเนาะ เฮาก็ไปเริ่มพุ่นละไปเริ่มมาแต่ฝั่งพุ่นละเนาะเพราะว่าทางพุ่นมันเป็นทางหัวมันเนาะ ตามแบบมันเนาะตามที่จริงแล้วนะมันสิบ่เป็นจังซี่เนาะครับผมมันสิบ่ได้อยู่ในลักษณะนี้ แต่ว่าพื้นที่นานี่มันบ่ซ้ำกันเนาะมันเป็นคล้ายๆว่าเป็นนาขั้นบันไดหม้องหนึ่งสูงหม้องหนึ่งต่ำจังซี่เนาะ บัดทีนี้เพิ่นก็เลยมาปรับแบบอยู่หน้างานนี่แหละ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดก็ได้เนาะให้มันได้คิวดินตามโครงการกำหนดเนาะครับผม หม่องนี้เนาะผมว่าผมอยากเฮ็ด อยากเอาไว้เฮ็ดเถียงเฮ็ดกระต๊อบไว้ถ้าอยู่หั่นดอก ก็เลยให้เพิ่นขุดดินขึ้นมาขุดดินขึ้นมาถมให้เนาะ ดินหม่องนี้เอามาจากไสเนาะครับผม ก็คือ ดินนี้ก็เอาขึ้นมาจากคลองไส้ไก่หม่องนี้ ตามที่จริงแล้วคลองไส้ไก่นี่มันสิบ่ใหญ่มันสิบ่ใหญ่ส่ำนี้เนาะบ่ใหญ่ปานนี้ แต่ว่าผมอยากได้ใหญ่ๆหั่นดอก ก็คุยกันกับแมคโครว่าอันเฮาสิบ่เฮ็ดตามแบบก็ได้แต่ว่าขอแต่ได้คิวดิน ผมก็เลย คุยกันกับแมคโครว่า อันเอาใหญ่ๆเลยครับเอาจั่งใดก็ได้ดอกให้มันได้คิวดินก็ได้แต่ว่าให้มันได้ใหญ่ๆดอก ตามที่จริงแล้วคลองไส้ไก่นี่มันสิเป็นคลองเดียวเนาะมันสิเป็นคลองกัน ไปเส้นเดียวไปเลยแต่ว่า นาผมนี่มันเป็น อันนาสูงนาต่ำนะมันบ่ส่ำกัน มันก็เลยมีคลองอยู่สองหม่องเนาะ เทิงๆหม่องนึงกับตารางหม่องนึงเนาะแล้วก็สิมีคูนี่กั้นกลางเนาะครับผม คือเทิงๆนี่มันสิสูงกว่าตารางเนาะ ขนาดของคลองไส้ไก่ ถ้าผมจำบ่ผิดอยู่ในแบบนี้มันสิกว้าง3เมตรเนาะกว้าง3เมตรลึก2เมตร แล้วก็ยาวความยาวนี่ผมจำบ่ได้เนาะ แต่ว่าบัดที่นี้ ผมอยากได้ใหญ่ๆหั่นดอก อยากได้ มันก็เกือบซ้ำสระน้อยพุ่นละอันนี้ก็ได้ กว้าง4เมตรนะครับผมความกว้าง4เมตรแล้วก็ลึก3เมตรเนาะครับ ก็ได้คิวดินเท่าใดแล้วผมก็จำบ่ได้คือกัน แล้วเพิ่นก็ขุดขึ้นไปถมหม้องนั้นเป็นคูไว้เนาะ หม้องนั้นก็ว่าสิปลูกผักซั่นดอก อันนี้อันจากหม้องนี้เนาะจากหม้องนี้ก็ขุดขึ้นไปถมไว้ ว่าสิไว้เอาไว้เฮ็ดเถียงเฮ็ดกระต๊อบอยู่หั่นดอกว่า ต่อมานะครับผมต่อมาอันนี้ก็สิเป็นสระเนาะอันนี้สระนี่มันสิเป็นสระน้อยๆนะครับผมสระน้อย สระใหญ่พุ่นละสิอยู่ทางใต้พุ่นละ ในแบบมันสิมีสระ2หน่วยเนาะครับผม ที่แรกผมว่าสิเอาหน่วยใหญ่ไปเทิงๆแต่ว่าบัดที่นี้คิดไปคิดมาว่าเทิงๆนี่มันสูงกว่าเนาะ ถ้าเวลาเก็บน้ำนะถ้า น้ำมันสิซึมลงไปตารางสิเนาะก็เลยเอาหน่วยน้อยไปเทิงๆ ทั้งข้างก็ ตรงนี้ก็เริ่มทั้งข้างนี้ก็เริ่ม ปลูกบักม่วงแล้วนะครับผมปลูกบักม่วง แล้วก็ต่อมาก็มีคลองไส้ไก่อีกเนาะมีคลองไส้ไก่อีกอยู่ข้างทั้งพี่เนาะ อันนี้ คลองไส้ไก่แต่ว่าอันนี้ก็สิคลองนี่ก็ตามแบบที่ อยู่ในแบบเลยเนาะครับผม เพิ่นขุดให้มันได้คิวดินเพิ่นเนาะ อันนี้ก็สิก็ปลูกบักม่วงปลูกบักพริกไปนำข้างคูสระแล้วครับผม อันนี้เนาะ อันนี้ตามที่จริงอยู่ในแบบมันต้องมีไฮ่นาเนาะ มันต้องมีไฮ่นา แต่ว่าบัดไฮ่นาส่ำนี้เนาะ มันก็ <laughs> มันสิเฮ็ดข้าวได้พอถังสีบ่ล่ะ <laughs> ก็เลยบ่เฮ็ดข้าวเนาะผม ก็เลยบ่เฮ็ดข้าว ก็เลยว่าสิเลี้ยงกบหม่องนี้ ก็ขุดบ่อไว้แล้ว ขุดบ่อกบว่าสิเอาพลาสติกมาปู แล้วก็สิเอาน้ำใส่นะครับผม แล้วก็สิเฮ็ดอันนี้เทิงๆ เฮ็ดข้างว่าสิเฮ็ดฮ่มให้มันซั่นดอก เทื่อแดดมันร้อนนะ ก็ได้เฮ็ดฮ่มไว้ แล้วก็ต่อมานะครับผม อันนี้ก็สิเป็นสระเนาะ สระอีกหน่วยเนาะ อันนี้สิเป็นสระใหญ่นะครับผม สระใหญ่ผมสิขุดไว้ตารางเนาะ เพราะว่าทางใต้นี่มันต่ำกว่า มันต่ำกว่าก็เลย ถ้าเอาสระใหญ่มาไว้ทางใต้มันก็แฮ่งสิได้เก็บน้ำได้หลายนะครับ อันนี้เพิ่นก็คือขุดเลิกนำอยู่เด้ แมคโคร ขุดสุดมือแมคโครพุ้นล่ะ ผมเบิ่งตอนเบิ่งเพิ่นขุดนะ ที่หลังจากที่เฮาขุดแล้วนะครับผม อันนี้ขุดได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับผม อันนี้น้ำออกบ่อเองเนาะ น้ำมันออกบ่อเอง หลังจากที่ขุดแล้วนะครับผม อยู่ในโครงการนะ เพิ่นก็สิมีต้นไม้มาให้เนาะ ต้นไม้ เฮาอยากได้ต้นอิหยังจั่งซี้ มันก็สิมีงบจัดซื้อต้นไม้เนาะ จัดซื้อสิ่งของนี่แหละ ก็สิมีพันธุ์ปลาเนาะ พันธุ์ปลา พันธุ์ไม้นะครับผม ปลานี่ ในสระนี่ก็ปล่อยปลาแล้วเนาะ ในสระกับคลองไส้ไก่ แต่ว่าสระน้อยผมยังบ่ทันได้ปล่อยเนาะ เพราะว่าน้ำมันน้อย ก็เลยบ่ทันได้ปล่อย ปลานี่เพิ่นเอามาให้เกือบๆ 10 ถุงพุ้นล่ะครับ ปลา แล้วก็สิมีพันธุ์ไม้ เฮาอยากได้พันธุ์หยัง ช่วงที่เฮาอบรมนะ เฮาก็เขียนลงไป เฮาอยากได้ต้นอิหยังเนาะ อันนี้ต้นไม้ก็ยังบ่ทันได้ปลูกแล้วอยู่เนาะ ก็ตายแหน่ก็มีแล้วล่ะ <laughs> ปลูก เพราะว่าผมว่า แล้วก็มันสิมี ผมไปลงไว้อีกโครงการหนึ่งก็คือบ่อจิ๋วเนาะ อันนั้นเป็นของพัฒนาที่ดิน อันที่บ่อสมทบ 2,500 นั่นนะ ผมว่าสิขุดพูนทางใต้พุ้นละ ว่าทางใต้มีโครงการว่าอยาก คือไฮ่นา อยากสิขุดไว้ถ้าเก็บน้ำได้นะ เพราะว่ามันยังเหลือไฮ่นาอีกอยู่เทิงๆ อยู่นะ ก็เลยว่าทางใต้นี่ขุดเก็บน้ำอย่างเดียวเลยหั้นดอก ต้นไม้ที่เหลือนี่นะครับผม ถ้าขุดบ่อแล้วพุ้นล่ะ ก็เลยว่าจั่งสิเอาไปปลูกเลาะพุ้นเนาะ ก็เลยยังบ่ทันได้ปลูกนะครับผม ต้นไม้ที่เหลือเนาะ หลังจากที่ขุดแล้วนะครับผม ก็บ่โดนเนาะครับ ก็บ่โดน เพิ่นก็สิเอาต้นไม้มาให้เนาะ คือผมอยากได้ต้นบักทุเรียน ต้นบักม่วง อยากได้ซุมไม้ยืนต้นก็อยากได้ต้นยาง ไม้สัก ซุมไม้ราคาแพงๆ แหน่จักหน่อยเด้ เพราะว่าเฮาบ่ได้ซื้อเอาเนาะ ผมก็เขียนลงไปเอาซั่นแหล้ว <laughs> เพิ่นก็เอามาให้ เอามาให้แล้วก็เริ่มปลูกแล้วนะครับ อันนี้สิเป็นต้นทุเรียนเนาะ ต้นทุเรียน อันนี้บักพริกนี่ บักพริกนี่กาเอาเนาะ กาเอา กามาปลูกเอา นี่ต้นบักม่วงนะครับผม ต้นบักม่วง ต้นไม้ก็ปลูกไปหลายแล้วนะครับผม ปลูกไปหลายแล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีประมาณนี้เนาะ ถ้าผู้ใดสงสัยในเรื่องของโคกหนองนาเนาะ ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ หันอยากได้เฮ็ดจั่งใด ติดต่อหม่องใดก็สามารถสอบถามได้นะครับผม หรือว่าถ้าให้ง่ายก็เข้าไปติดต่อทางอำเภอเลยเนาะ ติดต่อพัฒนาชุมชนนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม